สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สยามเคมปินสกี้ครับ
ไปนะคะ เราถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไปเช็คอินกันอยู่ สวัสดีครับ เราอยู่ในห้องพักแล้วใช่ไหมคะ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะคะ เรามาดูห้องนอนกัน ในห้องนอนก็จะมีโซฟาเบดนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วย ดูระเบียง ระเบียงก็จะเห็นวิว สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตึก
อันนี้เป็นรถกอล์ฟ
เด็กๆกำลังตื่นเต้นนะคะ อันนี้เขาก็จะมี welcome fruit ให้ด้วยนะคะ
ผลไม้แล้วก็น้ำแข็งเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ๋อมีน้ำแข็งให้ด้วยเหรอลูก ไหนคะ โอ้อ๋อมีน้ำแข็งให้ด้วย ใช่เราจะพาไปดูห้องน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทางไหนครับลูก ทางนี้ โอเค
ตรงนี้คืออ่างอาบน้ำ
มีที่อาบน้ำใช่ไหมคะ มี rain shower
ใช่ครับตรงนี้คือที่ฉี่ครับ พอได้เลย
<laughs> มีชักโครกใช่ toilet bowl แล้วก็ตรงนี้คืออ่างล้างหน้า
แล้วก็ตรงนี้คือที่การดื้อครับ
มีกันลื่นให้เด็กด้วยเนาะโอเค
เอาไว้
ขนมในห้องก็คือทานได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟ รู้สึกว่าเครื่องดื่มในห้องก็ ดื่มได้ทั้งหมดเลย อันนี้รวมแล้วอยู่ในแพ็กเกจ
เข้าไปสิลูก สวัสดีครับ อาหารเช้าก็จะเป็น à la carte เมนูนะครับ สั่งจากตามเมนู list ตามนี้เลย เมนูนี้นะครับ ชื่อเมนูว่า Hint of Phuket นะครับ มันจะ คล้ายๆกับตัวของ Egg Benedict นะฮะ แต่ว่าข้างล่างนะครับ มันจะเป็นเนื้อปู เขาถึงใช้ชื่อว่า Hint of Phuket นะครับ ดูเนื้อปู ข้าวขาหมูนะครับ เมนูนี้ห้องอาหารเขาแนะนำเขาบอกว่าอร่อยและเป็นเมนู signature ของเขานะครับ
เดี๋ยวเราจะทำกาแฟให้ทานนะคะ
โอเคครับ
ลองดมที่เป็นไง
ไม่ร้อนนะ
ไม่ใช่ที่ดมไม่ได้กิน ดมกลิ่นเป็นไง
Smell good.
หอมป๊าป๊า
เหมือนที่ไหน กลิ่นเหมือนอะไร
เหมือนที่สตาร์บัค
ตรงนี้เป็นสระเด็กนะครับ late check out ได้ถึง6 โมงเย็นตอนนี้ประมาณสักบ่าย 3 ครึ่งก็ยังมาเล่นน้ำได้อีกรอบนึง